หลังจากที่คลิปที่แล้วนะคะป้าหนาเดินทางเข้าในเมืองดับลินนะคะ มาหาเพื่อนๆนะคะ ตอนนี้เราก็กำลังเดินเข้าไปที่ร้านอาหารนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศภายในกันนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ ภายในร้านก็ตกแต่งแบบนี้นะคะเพื่อนๆ อ่า เพื่อนๆจะเห็นนะคะ ไม่แน่ใจว่าอะไรแต่ป้าหนาว่ามันคือมีดอิโต้บ้านเรานั่นเองนะคะ <laughs> แต่ว่ามันอาจจะไม่ใช่เป็นแบบว่าใบมีดที่แบบคมมาก แต่ว่าลักษณะคล้ายมีดอิโต้เลยค่ะ
สวัสดี
โหลดแอปสโนมาเมื่อเช้านี้
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ป้าหนาลุงเดอ Channel นะคะ วันนี้นะคะเรามากันที่ร้านอาหารนะคะ แล้วก็ตอนนี้นะคะสั่งอาหารไปแล้วค่ะนะคะ เดี๋ยวเรารออาหารกันนะคะเพื่อนๆ เป็น night out นะคะ วันนี้เป็น night out นะคะ มากับเพื่อนๆ มากันประมาณหกคนนะคะ เดี๋ยวถ้าเกิดอาหารมาแล้วป้าหนามารีวิวให้ดูนะคะ
เป็นธรรมเนียมของพี่ไทยเรานะคะเพื่อนๆ มาร้านอาหารระหว่างรออาหารนะคะ เราก็ถ่ายรูปไปพลางๆก่อนนะคะ เดี๋ยวถ้าเกิดอาหารมาเดี๋ยวเราก็ถ่ายรูปอาหารอีกทีหนึ่งค่ะเพื่อนๆ นี่นะคะ ถ่ายรูปออกมาได้แล้วค่ะป้าหนาเป็นคนถ่ายให้เพื่อนๆนะคะ มีหนุ่มแบบว่าติดมาด้วยค่ะอยู่ไกลๆนู่น มาแล้วค่ะ starter ของป้าหนานะคะ จะเป็น Chicken Wings ค่ะนะคะ ทานกับน่าจะเป็นซอสครีมอะค่ะ แต่ว่าน่าทานมากเลยนะคะเอ่อโรยงาด้วยค่ะ แล้วก็มีพริกด้วยค่ะ แล้วก็ที่เป็นซองขาวๆนี่เป็นเป็นกระดาษเช็ดมือนะคะเพื่อนๆส่วนจานนี้เป็นของเพื่อนนะคะ จะเป็น sea bass อะค่ะ เหมือน sea bass สลัด แต่ว่ามันดิบอะค่ะเพื่อนๆ ก็จะมีอะโวคาโดใช่ไหมคะ แล้วก็มีเอ่อเป็นมันฝรั่ง
ไอ้มันเป็นไอ้นี่ไงไอ้เขาเรียกอะไรอ่ะไอ้มัสตาร์ดอ่ะ
อืม
มัสตาร์ดของญี่ปุ่นไงถ้ามีพริกสักหน่อยเนาะสิไม่กินปลาดิบเหรอจะเปลี่ยนกับน้องหนาไหมล่ะ
อืม เห็นหรือเปล่า
เขาบอกพี่แล้วพี่ลืมบอกไป
อืม แล้วอะไรมันอยู่ตรงกลางอะคะ
ไอ้นี่ไง
chicken เหรอหรือว่าอะไร
อ่า ครีมครีม
ส่วนจานนี้เป็น main course ของเพื่อนป้าหนานะคะ ซึ่งเขาสั่งมาโดยที่ไม่รู้นะคะว่ามันคืออะไร แต่ว่ามันไม่มีเนื้อสัตว์นะคะ เป็นคล้ายๆเป็นอาหารมังสวิรัตินะคะเพื่อนๆ ไม่แน่ใจว่ารสชาติมันเป็นยังไงนะคะ แต่เมื่อกี้นี้เพื่อนแบบว่าสงสัยมากเลยว่ามันคืออะไรนะคะ มาละค่ะ อันนี้เป็น main course ของป้านานะคะ เป็นปลาจ้ะ แล้วก็เป็นหอยแมลงภู่อยู่อยู่ข้างล่างนี้นะคะ แล้วก็น่าจะเป็นผักฉ่อยอะค่ะ อยู่ข้างบนนะคะ แล้วก็เป็นเป็นซอสครีมอะค่ะ คล้ายๆ รสชาติคล้ายๆ shoulder อ่าไม่ใช่ chowder อะค่ะ เดี๋ยวป้านาขอตัวทานก่อนนะคะ อันนี้เป็น เขาเรียกอะไรนะคะ มันฝรั่งทอดนะคะ เป็นมันหวานนะคะ มันฝรั่งหวานทอด แล้วก็อันนี้เป็น main course ของป้านานะคะ เดี๋ยวจะเริ่มทานแล้วนะคะเพื่อนๆ ร้านอาหารร้านนี้ถือว่าทำรสชาติอร่อยเลยนะคะ เพื่อนๆ ไอตัวปลาที่ป้านาสั่งที่เป็น main course นะคะ รสชาติแบบว่าดีมากเลยค่ะ ไม่ไม่เลี่ยนมากนะคะ ซอสก็แบบกลมกล่อมนะคะ แต่ว่าประเด็นคือชามมันเล็กไปค่ะเพื่อนๆจ๋า ปกติก็คือเราต้องสั่งไอตัวที่เป็นเขาเรียกอะไรอ่ะอ่าเป็นเป็นเพิ่มนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมันฝรั่งบดหรือว่า อ่ามันฝรั่งทอดอะไรประมาณนี้ค่ะ หรือว่าไม่ก็ผักลวกหรือว่าผักต้มเพิ่มนะคะ แล้วก็เอามากินกับปลานะคะ มันก็จะอิ่มขึ้นมานะคะ แต่เพียงแต่ว่าตอนแรกเราไม่รู้ว่า จานมันใหญ่ขนาดไหน เราก็ไม่ได้สั่งแบบว่าอ่า เขาเรียกอะไรนะ อืม ไม่ได้สั่งแบบว่า ของเพิ่มเยอะอะค่ะ ก็เลยทานไม่ค่อยอิ่มกันเท่าไหร่อะค่ะเพื่อนๆ จะบอกว่าหลังจากที่กลับไปบ้านนะคะ พอดีป้าหนาไปนอนบ้านเพื่อนใช่ไหมคะ กลับไปบ้านกับ พี่คนไทยนี่แหละค่ะ ไปกินข้าวสวยแล้วก็อาหารไทยต่อนะคะ จัดไปสองจานค่ะเพื่อนๆ โอ้ยกินไอหยังก็กินบ่อิ่มคือข้าวแบบว่าอาหารจานหลักของคนไทยนะคะเพื่อนๆจ๋า ช่วงนี้ก็ยังเป็นช่วงวิบวับนะคะเพื่อนๆ แต่ว่าพอดีประชากรที่นี่นะคะ ฉีดวัคซีนกันไปเยอะแล้วนะคะ จึงรัฐบาลก็เลยบอกว่าให้ร้านอาหารหรือว่า ผับหรือว่าอะไรเงี้ยค่ะเปิดนะคะตามปกติ แต่ว่าก็คือทางร้านเขาก็จะต้องจำกัดลูกค้านะคะ จัดโต๊ะให้เป็นแบบว่า ห่างกันนะคะ แล้วก็คนที่จะเข้ามาทานในร้านนะคะ ก็คือเขาจะต้องเช็คนะคะว่าคุณได้ฉีดวัคซีนครบสองเข็มแล้วนะคะ มันจะมีแบบว่าเป็น บาร์โค้ดให้สแกนนะคะ เวลาก่อนที่จะเข้าร้านนะคะ ถ้าเกิดว่าใครไม่มีก็ไม่อนุญาตให้เข้ามาทานในร้านได้นะคะ แล้วก็เวลาเราเข้ามาใช่ไหมคะ ตอนที่เรานั่งอยู่ที่โต๊ะอะค่ะ เราก็จะถอดหน้ากากได้ใช่ไหมคะ อยู่กันกับเพื่อนกลุ่มเพื่อนของเราถอดหน้ากากได้ แต่ว่าถ้าเกิดว่าจะลุกไปเข้าห้องน้ำนะคะ จะลุกไปเข้าห้องน้ำอะค่ะ ต้องใส่หน้ากากนะคะ ถ้าเกิดว่าลุกไปแบบว่าจะ จากโต๊ะของตัวเองต้องใส่หน้ากากทุกครั้งจ้ะ
เพราะว่าเคยอะไรนะรถเมื่อก่อนรถเอกับบิ๊กโบจอดตรงนั้น
วันนี้มาเปลี่ยนบรรยากาศนะคะเพื่อนๆจ้ะ ปกติก็เห็นแต่อันจกข้าวเหนียว ส้มตำ ตำบักฮุง ตำบักทั่ว ตำ อ่า ตำแตงปูปลาร้านะคะ มีแต่แซ่บๆทั้งนั้นเลย วันนี้ก็เลยมาเปลี่ยนบรรยากาศให้เพื่อนๆชมนะคะ ว่าออกมาทานอาหารฝรั่งข้างนอกนะคะ มีอะไรบ้างนะคะ เพราะว่าปกติไปกับลุงเดอก็ส่วนใหญ่ลุงเดอก็จะ บอกว่าเออไปร้านอาหารไทยสิอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เลยวันนี้ก็เลยมาแบบว่า ทานอาหารฝรั่งนะคะ นิดนึงนะคะ กับเพื่อนๆจ้า
เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปกินข้าวเย็นที่เคียวเคนนี่
มาละจ้าเมนูของหวานนะคะ dessert นะคะ ของหวานตบท้ายนะคะ อันนี้เป็น ชีสเค้กนะคะ เพื่อนๆ ของเพื่อนป้าหนานะคะ อันส่วนตัวนี้ของป้าหนาเองค่ะ เป็นบลูเบอร์รี่ บลูเบอร์รี่อะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ จำไม่ได้ แล้วก็มีไอศครีมข้างบนด้วยนะคะ เปรี้ยวสะใจมากเลยนะคะ เพื่อนๆ ป้าหนาทานแล้วมันออกแบบว่าเปรี้ยวเยอะมาก เพราะมันเป็น เป็น พวกบลูเบอร์รี่ เอ่อ ตระกูลเบอร์รี่อะค่ะ เดี๋ยวป้าหนาขอตัวทานของหวานก่อนนะคะเพื่อนๆนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยขอลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ เพื่อนๆ เดี๋ยวคลิปมันจะยาวไปเนาะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ป้าหนาด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดี